ท่านก็แจกจ่ายให้กับบรรดาสานุศิษย์ใกล้ชิดไป ก็คาดว่าก็คงไม่มากเท่าไหร่ ต่อจากนั้นมาก็หลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวล
ครับ
นครสวรรค์ แล้วก็หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนครสวรรค์
ครับ
และโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมทำมากที่สุด หลากหลายขนาดนะหลากหลายรูปแบบ ที่ขึ้นชื่อลือชาและเป็นที่เสาะหาและนิยมและราคาแพงสูงสุด ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม
ครับ
แห่งวัดหนองโพนะ ซึ่งหลวงพ่อเดิมจริงๆแล้วทำทีหลังหลวงพ่อลุ่งเลย
ครับ
หลวงพ่อลุ่งท่านทำก่อน แล้วก็ทีนี้ก็โน่นนะ วัดเขาแก้ว
ครับ
นะ วัดเขาแก้ว นั่นก็ทำออกมา
ครับ
จนกระทั่งมาถึงเนี่ยยุคหลวงพ่อกวยหลวงพ่ออะไร
ครับ
ก็ทำสืบสานกันมาเรื่อยๆมานะ และปัจจุบันนี้ก็หลากหลายสำนักและหลากหลายวัดวารามที่สร้างมีดหมอขึ้นมา
ครับ
แต่ทีนี้เราเองเนี่ยเราก็ศึกษาด้านนี้มานะ แล้วก็ มีความประสงค์อยากจะทำสืบสานตำนาน